ยัง
เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้เนาะ เมนูหยังคือแปลกแปลกมีฮอดผักสะระแหน่มันมีอั่นบักแอปเปิล
สิปั่น ผักผลไม้
นี่นะ
อันนี้
อันแก้วมังกรครับ
แก้วมังกร โอ้ยเนาะ
จะมันคิดยากคักแน่
อันนี้แอปเปิ้ลพี่น้องจ๋า แล้วก็มีแครอท อันนี้ลูกแรดิชพี่น้องจ๋า แล้วก็มีนี่เด้อ มะเขือเทศจ้ะ
อิหยัง
อันนี้ ใบสะระแหน่กับตั้งโอ
ใส่กันได้บ่
จ้ะ
นี่เป็นตากินบ่
กินเลยจ้ะ
อ้าว
ใส่ลงไป
ใส่เครื่องปั่น
โอ้ยมือนี่แหละเด้อพี่น้อง สะอาดสะอ้านอยู่จ้ะ ใส่อะไร
บีบใส่เลย ครับนั่นมาแล้วว่ะ
อืมใส่ปากกระควาง
อืมใส่หลายเถอะ
ใส่อันนี้ลงไปเลย
เอาปั่นเลยครับ อืม
ต้องจับปักอืมต้องหมุน
บ่ ปลักบ่เข้า
ปักมะเขาเด้อ นี่ ตั้งโอ
เอ้ ย ฟองออกหยอก
ตั้งโอสะระแหน่ ของแซ่บเลยพี่น้อง
บ่ขี้แตกเลยติมื้ออื่นเช้า
มันเป็นยาระบายจ้ะ
<laughs>
ขี้ แล้วก็นี่เลยจ้ะ
นี่คันว่าเอาแก้วมาเด้อกินนำกันว่าซั้นเว้ยกินผู้เดียวโลดซั้นเนาะ <laughs>
น้ำกันละ
เที่ยอั่นเป็นจั่งใดก็สิได้ผู้หนึ่งผู้ใดต่อไปแม่นเนาะ
พี่สาเราก็เฮ็ดกินเราบอกได้เนี่ย
<laughs> เออเอาปั่น
เป็นไง เดี๋ยวเบิ่งเด้อเปิดให้พี่น้องเบิ่งกัน พอหรือยัง คิดว่าพอแล้วแหละเนาะ คิดว่าจะใช้ได้แล้วนะ
ก็ปั่นจักหน่อยแหน่มันค่อยบ่ได้หยำหลายเที่ยผู้เฒ่าบ่มีแข้ว <laughs>
โอเค
เอาอันอันเหลือไว้หยังซั้นนี่
โอเคไม่ยายหนิง ใส่
นี่แหล้วเหลือไว้หยังนี่
เอาไปแต่กิน
ว้า
ปั่นกันกินจ้ะ
เป็นฟองออกเหนียวคือปันเหนียวอูฐแถวเนาะพี่น้อง
แล้วของแสบของนัวบรูจักดีจ้ะ
เอาเอา
เพื่อสุขภาพว่าสั่น
เอากวนแก้วก็งามงามพี่น้อง
เบิ่งเด้อ
โอ้แก้วไปจะกินเบียร์แซ่บแท้วะ
คักบ่
ป๊าด
อันนี้ของกบเมืองสี
มันคือหากเถอะเนาะ
<laughs>
อย่าวางสีอย่างสั่นนะพี่น้อง คือจังหากเลย
เจ้าบ่รู้จักของแซ่บ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปพาพี่พาน้องไปกินฮะวะเอา
มีแก้วมันนะ แก้วอย่างสวยเอ้าอันซึ่งแบ่งให้กินอยู่ติเดี๋ยวนี้
ไปนั่งกินน้ำกันเรียบร้อยจ้าไปเอา
เอาอัน ยายหนิงสิพากินน้ำผลไม้ใส่ผัก อิหยังก่อผักสะระแหน่
จ้ะสะระแหน่แล้วก็ตั้งโอจ้ะ
มันแม่คือจังอันยำแล้วๆนะ
นี่แหละอาหารรสเด็ดโอ้ยห้อยตีนเจ้าเนาะคุณ
แม่นบ่ บ่ใส่ถุงเท้าอยู่ล่ะ
เหยียบมาเจ้าพี่
เอาพี่น้อง ไปเป็นซีนำกันมื้ออื่นเช้ารู้ผล
ข้าสั้นก็สิออกฤทธิ์บ่โดน
สิเป็นจั่งใด <laughs> สิฮอดมื้ออื่นเช้าคือสิมื้อแลงนี่พู้นแหล้วเนาะ <laughs>
กินแล้วก็นอนละไปจ้าพี่น้องจ้า
ไปไปตั้งกล้อง ซิมรสชาติครับ เอาบ่ใส่อัน น้ำตาลใส่อิหยังจั่งซี้ติ
เอามาใส่ดอกจ้ะ
โอ้เอาตามจั่งซี้เลย
เพิ่นก็พักกินจังซี่ล่ะ
โอ้เพิ่นพากินเอาสรุปแล้วเพิ่นพากินเนาะพี่น้อง แล้วยายหนิงสิยายหนิงสิพาซิมบัดทีนี้ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มามากินยาระบายนำกัน
เห็นหน้ายายหนิงบ่
บ่เห็นแล้วเอาแก้วไปบังไว้เนาะ
แก้วบัง มาเด้อจ้า
พี่น้องเห็นมัน
น้ำ ผักผลไม้
ก็ที่แรกก็นึกว่าสิกรองเอาอันจักแตะน้ำออกกากมันออกซั่นเด้
อืม น้ำกินเบิดนี่จ้ะ มีความแซ่บ หอม
หน้าดำแหน่จักหน่อยพี่น้องคันอาบน้ำอยู่เลิกงานมา ยายหนิงพา กิน น้ำเพื่อสุขภาพเพิ่นว่า
คนละคนยานขีดแต่
<laughs> อันเป็นจั่งใดจั่งหนึ่งกันที่พากันไปหั่นนะคันไปกินนำกันหมดก็สิ
พอเป็นหยังจ้ะ
ไม่
พี่น้องก็สิเห็นแล้วเนาะ
เอาพี่น้องซิมเบิ่งแหน่
สาระแหน่ตั้งโอ แอปเปิลแรดิชอย่างอย่างแครอท แล้วก็ตบท้ายด้วย นี่จ้ะ มาคนแก้วเรา แป้ง <laughs> กากนี้บอกกองจ้ะ ย่ำเลย
อันว่าอันคือจั่งน้ำผลไม้บัดมีกินสะระแหน่ซั่นเด้
จ้ะเอาสาระแหน่ใส่น้ำพี่น้อง
มันยำไปยำมาบัดคือนึกว่ากินลาบงัว แม่นปั้นมันบักกูดใส่พร้อมนี่มันลาบงัวเรียกเรือไป
นี่แหละจ้ะ พี่สาละวาน ดูแลเจ้าของในเด้อ คันนั้นบ่ปั่น กับซื้อเป็นขวดเป็น
เริ่มเอาหลอดมาดูดนะ
กระป๋อง เพราะว่ากากเนี่ยมันบ่ได้กรองเลยเด้จ้ะ มันสิยำกินไปเลย
น้ำมันไต่เนี่ยไม่พี่น้องมึงเนาะ
อืม อืม
น้ำไม่อยู่ไต่เนาะ กากมันอยู่เทิง ต้องเอาหลอดมาดูดมันจะได้กินน้ำมัน
แซ่บอยู่
นะ
กินแล้วเลื่อนคอ
อืม กินมาได้ก็ที่ปานกินลาบงัวไป อันก็สิว่าพระเธอเงี้ย
มีสาระแหน่กับตังโอจ้ะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วแล้วงวดหน้าเอาไหมเอาแต่ผลไม้ใส่ แล้วก็จะมีนมจืดใส่น้ำ อันนั้นก็สิแซ่บอีกแบบจ้ะ
คัน คันปั้นบักแตงโมใส่แตงไทยใส่แคนตาลูปนี่ว่าสิแซ่บเลยเนาะ ลองได้เป็นหยัง
อืม แอปเปิ้ล สีดา แครอทจ้ะ แตงโมแตงไทย
อืม
อันนี้ก็ใส่นะ
เอออันนี้ใส่ได้อันนี้
ใส่ใส่ที่หลังจ้ะเพราะว่ามันปั่นง่าย แล้วก็พวกที่เป็นแครอท แล้วก็เอียงก็ที่มันแข็งๆนะแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลแดงก็ได้จ้ะ
สูตรพิเศษที่น้อง สูตรจอของนาง
สูตรพิซซ่า
เจ๊
เราให้ใส่สาระแหน่ ตังโอ แต่ถ้าสิปั่นแต่ผลไม้ซื้อก็ได้
กินนี่กินแล้วนี่
ยายหนิงก็เลยเอาตังโอเอาสาระแหน่ใส่
ลดลดหุ่นเลยนี่กิน ลดหุ่นได้ครับ เออกินน้ำตั้งแต่ละพ่อไข่ มันกินกากมันได้ยำไหม
กอกก็ได้ กองก็ได้
มันมีละกองอยู่เลยน้ำปัน
ยายหนิงกินกากมานำ เพื่อว่าจะได้ยำ พี่น้องจ้า มีเครื่องปั่นเนาะพี่น้องสะดวกสบาย เราจะ บางคนก็สิบ่มักแบบเนี้ย
สิมาเจ้าไปพี่น้อง
ขวบมังสีเพิ่นลดหุ่นนะ กินแล้วค่ะเทียจุดจวด
จุดจุด จุดจุดพุ่นล่ะ
อยากสิจวดสิจวดเนาะพี่น้อง
เดสากับหมอนแบบปูในห้อง อืม
แซ่บดีจ้ะ
เจ้าก็ได้แก้วงามเนาะ
แก้วรักมาแต่ใส่บุ
กินเบียร์เป็นแซ่บเลยอันกินเบียร์รอบนึงแล้วหมดขวดพอดี <laughs> แก้วนี่
อืม อืม
ขวดนึงพอดี
อืม พี่เนาะ
ขวดนึงพอดีพอดีใส่น้ำแข็งพร้อมเรียบร้อย แน่นอนบ่
อยู่บ้านเขา
น่าพี่น้อง
ฝนตก
น่าจะอึ้งสิ
พี่โรด โทรมา ดีใจนำเด้อจ้ะ
ดีใจน้ำเล่าครับ
พี่บ่าวโรดธรรมชาติชาแนลโฆษณาเขาแล้วน้องนิ้งมาสั่นวะ
โฆษณาเขาแล้ว โทรมาหาอยู่
คิดฮอดกัน
จะได้ไปร่วมงานกันอยู่
กลับบ้านอาจจะบ่ถึงปีใหม่ รอเบิ่งบ้าน
ดนตรีสดนะครับเอ้ยดนตรีเสียดดนตรีสดแสลกปาก <laughs> ปากแสลกเขาแน่
มันต้องได้ส่งอะไรยังไปให้เรา ก่อนโมเมนต์จ้ะ
แมนดาจะคุยกับเราเอง
เพราะว่าอาจสิบ่ฮอดปีใหม่ คือจักใด ก็รอเบิ่ง
บาง
เพราะว่า ตุลานี่ อ้อยเฮาฟังนั่น คือคือสิปล่อยไว้แล้วก็ตัดขายได้เท่าใดก็เอา ก็ค่อยโละไม้ปลูก ส่วนตัว
ใครก็กินเบียร์ด้วยพี่น้อง
ฮะ
ใครก็กินเบียร์
ขายเบิ่งไปเบิดไป
ไปนะเดี๋ยวเครื่องเจ้า ใครยังไหนจี มันว่าเปลี่ยนเงินนะ
นวดให้มันได้ ปีละสามเดือน
อืม เอาละ เดี๋ยวได้ขี้กากมันน่ะ หน้ามันดูจริงมันเลย
เจ๊
เอาปลาเฮ็ดงูไว้ครับ บ่ให้กากมันไหลเขานะดูจริงตอนน้ำ
อืม
มาให้อันนี้กินโซ่ฮะ
แซ่บคือกัน
ยกอึ๊บมัดแก้วมัดแก้ว
อืม
พี่แตงกินเบียร์นะมัดแก้ว มัดแก้ว
อืม <laughs> มาเด้อจากพี่น้อง ทำกินง่ายๆนะคะสำหรับเมนูเพื่อสุขภาพ
ครับ
จากสุขภาพห้องน้ำหรือจากสีสุขภาพอย่างนี้ <laughs> แต่ว่าแซ่บๆด้วยจ้ะ
ไป
มีความหอมแซ่บ น้ำมันก็จะหวานๆนะคะเพราะว่ามี แครอท แล้วก็แรดิชมะเขือเทศ แล้วก็อันนี้
จะมาก่อน
แก้วมังกรแล้วก็มีสะระแหน่ตั้งโอ
ครับ ครับ
แล้วก็แอปเปิลพี่น้องใส่สีเขียวสีแดงก็ได้ตามใจชอบเด้อจากพี่น้องมักอันใดก็ใส่ลงไปขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามรับชมขอบคุณที่ นะคะมาเบิงเนาะซอยเสียซอยให้กำลังแรงใจพ้อกันไหม
ครับ
คลิปหน้านะคะไปแล้วจ้า
คลิปนี้ สวัสดีครับ กินแล้วกับเขาห้องน้ำเด้อ